ของร้านรับซื้อของเก่ามีคนเอาเตาเผาศพเก่าไปขาย
อ๋อ
ถามว่าซื้อไหมซื้อ
ซื้อสิ
ร้านรับซื้อของเก่าซื้อนะตอนแรกก็ซื้อมาก็ทุบๆบางคน เอามาขายให้แต่ไม่ได้ทุบมา
อ้าว
กลายเป็นรูปเป็นร่างแบบอย่างเงี้ย
อ่า
แกก็เลยแบบ จะเก็บไว้ก่อนนะเก็บไว้ก่อนแล้วมีคนมาทักบอกเฮ้ยเนี่ยโลงศพเก่าเหรอ เตาเผาศพใช่ไหมเนี่ยเอาเก็บไว้ที่เนี่ยนะโชคลาภจะเข้ามาหาแกก็เชื่อ
โอ้ โอ้
บางทีมาเป็นรูปเรือรูปอะไรอย่างเงี้ย
พวงมาลงพวงมาลัยธูปเทียนมาหมดแล้วน้ำดงน้ำแดงดูสิ
แกก็เลยเอามาประดับบ้าน
อ๋อ
เอาดินลงปลูกต้นไม้พืชผักสวนครัว
แกไม่ได้คิดอะไรมากอะเนาะ
ค้าขายดีขึ้นนะ
จริงป้า
แกทำน่าเจริญงอกงามฮะ นี่ครับคุณผู้ชมครับนักข่าวของเรานะคุณเกษราบัวลอยที่ลงพื้นที่ไปถึงขนาดตกใจอ่ะเอามือทาบอกบอกโอ้จริงๆเหรอเนี่ยไปถามเจ๊เจ้าของร้านเจ๊เจ้าของร้านบอกว่ารับซื้อของเก่ามาตั้งแต่ปี51เปิดร้านได้3ปีมีคนเอาเตาเผาศพมาขายให้ตอนแรกก็รับซื้อไม่ได้คิดอะไรแรกๆก็จะทุบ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 ใส่กระสอบปุ๋ยชั่งน้ำหนักแล้วไปขายต่อนะฮะแต่หลังๆมาเนี่ยไม่ได้ทุบละ บางทีมันมาเป็นรูปเรือ มีถ่านเผาศพมาด้วย ก็มีคนมาทักว่าเนี้ยเอาไว้ที่บ้านจะดีนะแบบเนี้ย
อืม
ก็เลยลองดูปรากฏว่ากิจการดีขึ้นดีขึ้นฮะ ก็เลยหันมาเก็บไว้เยอะขึ้นเตาเผาศพมาเอาวางไว้เอาดินใส่ปลูกพืชผักสวนครัวอะไรมโหระพามั่งพริกมั่งกระเพรามั่งอะไรมั่งธูปเทียนก็มาจุดกันแบบนี้ฮะเอาลองฟังดูครับคุณสาลี่ครับ
มีคนเขาเข้ามาเก็บเศษเหล็ก แล้วเขาบอกว่าเจ๊อันเนี้ยมีที่แบบสภาพสมบูรณ์ไหมเขาอยากจะมีคนให้หาเขาอยากเอาไปบูชาเขาบอกว่าบูชาแล้วดีนะเราก็ลองบูชาดูแล้วก็บูชามาก็10 กว่าปีก็ เราบอกว่าถ้าสิ่งที่เรามองไม่เห็นน่ะถ้ามันมีจริงเราก็ขอให้เรามีความเจริญ จากนั้นมาเราก็ไม่เคยขัดสนเราก็มีตลอดเด็กบางทีเรารับคนงานมาใหม่ๆเนี่ยเขาจะบอกเขานอนไม่ได้เลยจะบอกเด็กทุกคนให้ไหว้ เจ้าที่ให้หน่อย
เห็นบอกลูกน้องเจ๊นี่ถูกหวย
ถูก <laughs> ถูกกันอยู่เรื่อย
นะเห็นไหมถูกกันอยู่เรื่อยอ่ะนี่พนักงานใหม่ฮะ
ค่ะ
มีพนักงานบางคนเล่าให้ฟังนะ
ยังไง
นี่คุณเชื่อมานักข่าวตอนโพล้เพล้เนี่ยนะเคยเห็นเหมือนมีคนมานั่งจับกลุ่มอยู่ที่เตาเผาศพอ่ะนั่งกงเหล้ากันสนุกสนานเลย
หรอ
ไม่เคยเห็นไม่เคยใช่พนักงานและปกติคนที่ไหนจะเข้ามานั่งกงเหล้าในร้านล่ะ
อ๋อ
เนี่ยเขาว่าอย่างนั้นอ่ะ
ผีขี้เมาเหรออ๋อเหรอ
เอาตั้งวงกงเหล้ากัน
โอ้
คงจะถวายเหล้าหรือเปล่าก็เลยนั่งตั้งวงกงเหล้ากันนะ
จริงป้า
แล้วคนก็ตาดีไปเห็นน่ะ
โอ้แล้วนี่อะไรนี่อะไรถูกหวยใช่ไหมดีใจ
ฮะ ถูกหวย
โดนกันไปคนละกี่หมื่นล่ะงวด
หลักแสนเลยนะ
ดีจัง
นี้
เจ๊บอกว่าปกติเป็นคนไม่ซื้อหวยชอบทำบุญมากกว่า
อืม แสดงว่านี่ไม่ปกติ
ฮะอันนี้น่าจะมีเลขเด็ดหรืออะไรสักอย่างโดนจกโดนใจ
คงจะไปเห็นอะไร
ข่าวช่อง8 ครบเครื่องเคียงข้าง